9 นาที 10 นาทีค่ะ
ถือบอล หากหลายเนาะ ย่างออกก่อนย่างออกก่อน
ครับ บาดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วเฮาสิได้ออกหาบ้านไปครับคุณสิทธิ์ไทยคุณน่ะไทยพ่อใหญ่เงินพ่อใหญ่ทองมาไปครับ พ่อใหญ่แหวน พ่อใหญ่คำพ่อใหญ่คูณก็มาแล้วเนาะ บาดนี้สิได้ฤกษ์มงคลแล้ว อ่ะ พนมมือขึ้นเลยครับ แล้วว่านะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามผมนะครับ อิติปิโสภะคะวา ยาตายามี วันพฤหัสชัยศรี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธรักษา ธัมมรักษา สังฆรักษา พุทโธชัยโย ธัมโมชัยโย สังโฆชัยโย สิทธิธรรมตุ ภวันตุเม ใช่ โย ใช่ โย ใช่ เลยครับ
เห็นหมา ยายมันไปใส่น้ำมูยายเล็ก แดด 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 หอมเนาะ
ก็บ่ได้บอกไว้เนาะ
ย่างก็อ้อมกันนั่งตัวผุ่นก้นปวดหัวเข่าคือกัน
มันรีไปอยู่ทางไหน
เปิดร้านซ่อมอยู่ โอ้ เข้ากล้อง เปิดร้านซ่อมอยู่สาวเอไหมคะ เปิดร้านซ่อมรถ กับอันสามีเป็นภารโรงพร้อม ภารโรงโรงเรียน
โอ้ ดนตรีเนี่ย อยู่ไสล่ะดนตรี
วังติงวังเด้อ มา
บ่กล้าบอก เมื่อย เพิ่นว่า
คนเก่งนางนี่เหรอ สิจอง สิจองมึงเอง
อ้าว ไปพากันมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ คนของมือป่ามาแต่ไสเนาะนี่เนาะ